สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับยายป่วงตีนเปิ่ม Official มื้อนี้อยู่บ้านทิพย์ประโสด มาหยังบัดนี้ มันแล้งมันแห้ง วิกฤตคัก หาหม่องขายของก็บ่ได้ ก็เลยพากันมา พากันมาหยังติ พากันมามอบความม่วนความซื่น มาลำขอข้าวพี่น้อง มาลำขอข้าว FC แฟนคลับอยากให้ไปลำบ้านเจ้าของเอิ้นได้เด้อ ทักมาที่แชทยายป่วงตีนเปิ่ม หมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น คณะมูลมังอีสาน นำทีมโดยหัวหน้าสาวตลอดกาล หัวหน้าสาวตลอดกาล เห็นบ่เนี่ย <laughs> พากันกินข้าวตะเวน
มากินข้าวนำกันครับผม
จะ
กินข้าวจ้า
หมอลำพันได้แต่งหน้า บ่ให้เบิ่ง มาด้วยกันสี่ชีวิต กินข้าวปัน อันนี้รถบ่แม่นรถหมอลำเด้อนี่เด้อ รถไทบ้านเพิ่นมาจอดไว้ในศาลาเด้อ บัดสิว่ามาสี่คนมาเอารถมาสี่คันบ่แม่นเด้ อันนี้รถไทบ้าน รถหมอลำมีคันหนึ่งแก่เครื่องเสียง คันหนึ่งถ้าแก่ข้าว อันนั้นก็สิเป็นงัวหมอลำลำแล้วๆ <laughs> เสียงหัวหน้าสาวจูงลัดธงไปหั่น เราอยู่กันที่บ้านทิพย์ประโสด อ้าว พ้อกันใหม่ช่วงลำพี่น้อง